มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าเขาอ่ะได้เตือนว่ามีพระรูปหนึ่งเดินมาให้หลบหน่อย เพื่อนผู้หญิงของหนูที่เขาเดินไปข้างหน้า เขามองไม่เห็นแล้วเขาก็เดินตรงไปเลย
ปลื้มก็บอกเล่าให้หนูฟังว่าแบบเขาหน้าตาน่ากลัวมากแบบเขามีเลือดฝาดมีแบบหน้าสีเทาอะไรก็สักอย่างหนึ่งแล้วหนูก็เดินยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะหนูก็ไม่เห็นพระเลยสักคน
แล้วหนูก็จ้องตาเขาค่ะ ตอนนั้นหนูขนลุกขนพอง หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออะไรแล้วค่ะ แต่ว่าหนูก็ยังคงจำหน้าเขาได้เหมือนเดิมค่ะสวัสดีค่ะ หนูปลื้มธีรยาค่ะ วันนี้หนูมีเรื่องเล่ากุ๊กกุ๊กกู๋ศุกร์สยองค่ะ เรื่องมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นประมาณสองทุ่มค่ะ คือหนูกับเพื่อนอีกประมาณห้าคนค่ะ กำลังเดินจากร้านน้ำแห่งหนึ่งย่านสามเสนค่ะ เดินไปรับน้องชายที่เตะบอลอยู่ตรงโรงเรียนย่านสามเสนแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนั้นบรรยากาศคือมืดมากๆ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว ก็กำลังจะไปรับน้องกลับบ้าน ก็เลยเดินผ่านตรง เอ่อ ถนน แล้วก็เหมือนมีทางเดินค่ะ แล้วก็มีสะพานลอยแห่งหนึ่งค่ะ ตอนนั้นก็กำลังเดินไป มีเพื่อนผู้หญิงของหนูค่ะ เดินนำหน้า เดินอยู่ตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็หนูกับเพื่อนผู้ชายอีกสองคนก็เดินตามหลัง แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายอีกสองคนเดินตามหลังมาอีกทีนึงค่ะ ตอนนั้นหนูก็เห็นแล้วว่ามีพระรูปหนึ่งค่ะ เดินมา เดินสวนทางกันมาค่ะ แล้วหนูก็จ้องตาเขาค่ะ หนูมองเขาแล้วหนูก็จ้องตาเขา หนูเห็นว่าแบบผิวเขามันเป็นผิวแบบซีดๆ เขียวๆ เทาๆ แล้วก็เหมือนมีเส้นเลือดปูดๆออกมาตรงขมับค่ะ แล้วหนูก็แบบเห็นเขาจ้องหนูกลับหนูก็กลัวมากๆ แล้วก็ขนลุกมากๆเลยค่ะ หนูก็รีบจับมือเพื่อนกับเพื่อนอีกคนนึง รีบวิ่งไปเลยค่ะ ตอนนั้นหนูขนลุกขนพอง แล้วก็เหมือนพอถึงที่โรงเรียนนั้นนะคะ แล้วก็ไปนั่งกัน แล้วก็หนูก็ถามเพื่อนคนอื่นค่ะว่ามีใครเห็นบ้างไหม เพื่อนคนนึงก็บอกว่าเขาเห็นหนูกำลังจ้องอะไรสักอย่าง เขาเลยมองไปทางนั้นค่ะ แล้วเขาก็เห็นพระรูปหนึ่งกำลังจ้องเขาอยู่เหมือนกัน มีเพื่อนคนนึงค่ะ เขาบอกว่าเขาอ่ะได้เตือนว่ามีพระรูปหนึ่งเดินมาให้หลบหน่อย ซึ่งเพื่อนผู้หญิงของหนูที่เขาเดินไปข้างหน้า เขามองไม่เห็น แล้วเขาก็เดินตรงไปเลย ถ้าปกติเพื่อนผู้หญิงแบบเจอพระหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ต้องหลบพระใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาไม่หลบ เขาเดินตรงไปเลย แต่ว่าที่แปลกอย่างหนึ่งคือ มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งค่ะ เขาเดินอยู่ริมข้างใน แล้วเขาก็จะต้อง ถ้าเดินตรงนั้นจะต้องชนกับพระค่ะ แต่ประเด็นคือเขามองไม่เห็น แล้วเขาก็เดินตรงไปเลย ตรงไปแบบไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งพอเสร็จแล้วใช่ไหมคะพอถึงตรงนั้นหนูก็เล่าเล่าเล่าว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วหนูก็จำหน้าเขาได้จนถึงวันนี้หนูก็วาดรูปให้เพื่อนผู้หญิงดูว่าเพื่อนผู้หญิงเขาก็กลัวมากๆวันนั้นหนูก็เลยให้เพื่อนเขาอะค่ะมานอนอยู่กับหนูแล้วก็ไปทำบุญลงศพกันตอนกลางคืนค่ะแล้วก็แบบ ขนลุกขนพองนอนกันไม่ได้จนถึงตีหนึ่งตีสองแล้วก็ ค่อยหลับไปค่ะแต่ว่าตอนนั้นหนูก็ได้โทรถามเพื่อนว่าแบบมีใครเป็นอะไรไหมหรือว่ากลัวหรือว่าเจออะไรแปลกๆอีกไหมแต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออะไรอีกเลยค่ะซึ่ง หนูก็ได้เล่าให้คนนู้นคนนี้ฟังเขาก็บอกว่าให้หนูไปทำบุญใหญ่ไปทำสังฆทานอะไรสักอย่างแล้วหนูก็เล่าให้พ่อหนูฟังค่ะซึ่ง ตอนเช้ามาพ่อเขาก็พาหนูไปกรวดน้ำค่ะแล้วเขาก็ท่องท่องท่องบทสวดอะไรสักอย่างหนูก็ งงงงงงง พอเสร็จแล้วหนูก็ไปโรงเรียนในตอนเช้าหนูก็มีเล่าให้เพื่อนเล่าให้ครูฟังค่ะแล้วเหมือน เขาก็อึ้งแล้วเขาก็กลัวกันมากๆเหมือนกัน แล้วหนูต้องเดินตรงนั้นที่เดิมเวลาเดิมเลยค่ะเพราะว่าหนู ทำงานอีกวันหนึ่งแล้วก็ เดินไปหนูก็เสียวๆสันหลังหนูก็กลัวเพราะว่าตรงนั้นก็มีเหมือนเป็น เป็นต้นไม้ค่ะต้นไม้ใหญ่ๆข้างทางแล้วก็เหมือน ผูกผ้าเจ็ดสีหรือผ้าสามสีอะไรสักอย่างค่ะหนูก็แบบเสียวสันหลังว่าเหมือนมีคนมองหนูอยู่ตรงนั้น แต่ว่าหลังจากนั้นหนูก็ให้เพื่อนหนูเดินไปด้วยกันตลอดแล้วก็ เสียวสันหลังด้วยกันตลอดค่ะ <laughs> ก็ กลัวมากๆจนถึงวันนี้หนูก็ไม่กล้ากลับบ้านดึกอีกเลยค่ะ ซึ่ง หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจออะไรแล้วค่ะแต่ว่าหนูก็ยังคงจำหน้าเขาได้เหมือนเดิมค่ะ พอทำบุญอะไรขึ้นมาก็สบายใจมากขึ้นค่ะแต่ว่าเหมือนก็ ก็นึกหน้าเขาทุกครั้งก็เห็นหน้าเขาแบบภาพติดตาทุกครั้งที่เดินไปค่ะ
ค่ะหนูใบเตยกาลวันหนูเป็นเพื่อนปลื้มนะคะก็คือวันนั้นปลื้มกับเพื่อนทำรายงานด้วยกันแล้วทีนี้ก็เหมือนจะเดินกลับบ้านแล้วทีนี้ปลื้มก็เดินมาบอกหนูว่าปลื้มอ่ะเห็นพระแต่ว่าหนูอะเดินตรงกลางถนนเลยแบบตรงกลางทางเดินแต่ว่าหนูไม่เจอพระเลยสักแบบสักนิดเดียวอ่ะหนูไม่เห็นเลยแล้วหนูก็ไม่หลบพระด้วยเพราะหนูแบบไม่เห็นเลยว่าแบบมันมีพระเดินมาสวนทาง ปลื้มก็บอกเล่าให้หนูฟังว่าแบบเขาหน้าตาน่ากลัวมากแบบเขามีเลือดฝาดมีแบบหน้าสีเทาอะไรก็สักอย่างหนึ่งแล้วทีนี้หนูก็เลยแบบว่าหันหลังกลับไปดูว่าแบบมีพระหรือเปล่าแล้วหนูก็เดินยืนอยู่อย่างนั้นอ่ะหนูก็ไม่เห็นพระเลยสักคนแล้วก็ทีนี้ก็เข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะเพื่อแบบว่าไปคุยกันก่อนว่าที่เห็นน่ะคือพระจริงๆหรือเปล่าหรือว่าคือผีแล้วหนูก็แบบคุยกับเพื่อนอีกหลายคนว่ามีใครเห็นมั่งมีหนูกับเพื่อนอีกคนเนี่ยไม่เห็น หนูก็เลยแบบเริ่มกลัวแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วทีนี้หนูก็เลยแบบว่าบอกปื้มว่าเดี๋ยวแบบหนูไปนอนเป็นเพื่อนเพราะปื้มมันกลัว แล้วทีนี้ก็เลยไปไหว้พระ หลังจากที่แบบว่ากลับบ้านค่ะ
ก็ จริงๆ ถ้าเขาหันมามองแล้วก็ยิ้มให้หนูสักนิดนึงหนูก็คงไม่กลัวค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาเป็นคนจริงหนูก็คงอยากให้เพื่อนอีกสองคนได้เห็นบ้างค่ะ
หนูอยากบอกว่าผีผีพาเขาจะจ้องเพื่อนหนูทำไมแบบเพื่อนหนูร้องไห้แล้วเพื่อนหนูกลัวมาก
ที ที วาย underscore N P ค่ะ
เจ เจ เค จุด ที เอ็น underscore ค่ะ
ฝากติดตามเรื่องกุ๊กกุ๊กกู๋ศุกร์สยองได้ทุกคืนวันศุกร์สองทุ่มตรง
ทางช่องทาง unformat dot official อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กูกูกูแฮ่
กุ๊กกุ๊กกู